สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาดูตัวก้ามกุ้งลุ้นด่างนะครับผม ให้เพื่อนๆดูกันเลยว่าไอ้ก้ามกุ้งลุ้นด่างที่เราซื้อตัว เนื้อเยื่อมาเพื่อที่จะมาเพาะแล้วลุ้นด่างกันเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง มันมีด่างบ้างไหมนะครับ อันนี้เรามาดูนะฮะ นี่ผมก็เลี้ยงมาได้ประมาณสักสี่เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ สี่เดือนก็จะสูงประมาณนี้นะฮะ เราก็มาจากเริ่มจากต้นเล็กๆนะฮะ อ้าว ไอ้ใบนี้นะฮะ มีลุ้นนะครับนี่ นี่นะฮะ อันนี้จริงๆแล้วที่เขาบอกว่าลุ้นด่างเนี่ยก็คือแลบเนี่ยเขาก็จะคัดด่างๆชัดเจนออกไปขายเป็นเป็นด่างตั้งแต่ต้นเล็กๆไปแล้ว ส่วนต้นที่เหลือเนี่ยก็มาให้พวกเรานะฮะ ที่ ทุนน้อยๆนะครับ มาลุ้นกันนี่ครับ อันนี้ผมก็ได้มาจากแลบในตัวกลุ่มของไม้ฟอกอากาศนี่แหละ อันนี้นะฮะก็เลี้ยงมาได้สี่เดือนแล้วเนี่ยฮะ เห็นไหมครับว่าต้นเขาก็ยาวแล้ว ยาวแล้วจริงๆไอ้ต้นที่มันมีรากอย่างเงี้ยเนี่ยมีรากอากาศออกมาเนี่ยนะฮะ อะไรเนี่ยนะอย่างนี้เราสามารถตัดชำนะตัดชำได้เลยตัดชำเหมือนพวกอีพิกพวกอะไรเงี้ยเราตัดข้อเนี่ยตัดข้อแล้ว ชำขึ้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกใบใหม่มานี่ก็เป็นการขยายพันธุ์ ตัวลุ้นด่างของเราได้นะครับตัวนี้แต่ผมยังไม่ได้ทำนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนจะตัดชำนะฮะจะทำวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับมันก็ยังมีบางต้นนะครับที่ยังไม่โตนะฮะแต่ว่าต้นส่วนใหญ่ก็จะโตในขนาดเดียวกันเรามาดูกันว่ามีต้นไหนที่ลุ้นด่างได้ไหมมาดูต้นนี้ ใบนี้ แหมก็ยังพอมีลุ้นนะฮะอันนี้ผมก็ยังหวังอยู่นะครับ ว่าจะมีด่างจะๆสักต้นสองต้นนะครับตัวนี้นะฮะ แต่เท่าที่ดูแล้วนี่ โอกาสน้อยมากๆนะโอกาสน้อยมากๆนะลุ้นด่างอันนี้อันนี้มีอยู่ห้าสิบต้นนะครับตัวนี้ นะครับห้าสิบต้นเนี่ย ถ้าถ้าดูด้วยสายตาแล้วก็เฮ้ยต้นนี้นี่ต้นนี้ต้นนี้ เป็นไงมั่งเนี่ย นะครับ ก็มีลุ้นน้อยๆนะฮะตัวนี้มีลุ้นน้อยๆนะฮะ ไม่เขียวนะครับตัวนี้นะมีลุ้นน้อยๆว่าจะด่างนะครับ ก็ขอให้ใบต่อมาด่างเยอะๆนะฮะเอาให้ชัดเจนไปเลยลูกนะครับเราสายลุ้นกันทั้งหลายของพวกเราเนี่ย จะได้มีความสุขกันสักทีนะครับ นี่ผมก็มาส่องทุกวันแหละว่า อ๋อมีโอกาสไหมดูอย่างต้นนี้นี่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  นะครับ ต้นนี้ก็มีโอกาสนะฮะมีโอกาสลุ้นนะครับว่าจะเป็นด่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เจอคือมันก็จะมีแค่เนี้ยมีแค่เนี้ยเสร็จแล้วพอโตขึ้นมันก็เขียวอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ บอกสายลุ้นไปตรงๆนะครับว่ายากครับยากยากนะฮะไอ้ไอ้พวกที่ ลุ้นด่างจากตัวเนื้อเยื่อเนี่ย ค่อนข้างยากนะ แต่ว่า ไม่มีหวังก็ยังหวังเนาะเราก็ต้องหวังนิดนึงนะว่า ตัว ก้ามกุ้งของเราเนี่ยจะมีด่างออกมาบ้างนะฮะซึ่งตัวก้ามกุ้งเนี่ยก็ขยายพันธุ์ได้ไม่ยากนะฮะก็คือการตัดข้อนะครับ อันนี้นะฮะ เนี่ยก็คือการตัดข้อนะฮะจริงๆเราก็ตัดตัดได้ตั้งแต่ตอนเป็นใบเล็กๆอย่างนี้นะฮะอันนี้โอ้โหเห็นแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นก็ลุ้นอ่ะลุ้นจริงๆอ่ะอันนี้ นะครับดูนะฮะ เห็นไหม นี่ นี่ลุ้นไหมลุ้น เห็นไหมเฮ้ยนี่ด่างอาจจะด่างนะครับเนี่ยตัวนี้ ถูๆดูสิเป็นยังไง โอ้น่าลุ้นมากครับน่าลุ้นนี่ครับน่าลุ้น อ่ะหวังว่าใบต่อไปนะฮะ จะออกมาด่างชัดๆนะครับตัวนี้โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นได้ลุ้นแล้วนะได้ลุ้นอย่างน้อยก็ต้นสองต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับว่าเพื่อนๆถ้าเราจะซื้อ ก้ามกุ้งลุ้นด่างมาเนี่ยเราจะสามารถลุ้นได้ไหมนะฮะ อันนี้ต้นนี้ก็โตดีนะครับต้นนี้โตดี นะครับแต่เขียวล้วน อ๋อไม่มีให้ลุ้นนะต้นนี้ไม่มีให้ลุ้นนะครับ เขียวล้วนๆนะครับเขียวล้วนๆนะฮะ ก็ เอาละครับ นี่ฮะก็เป็นไว้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับว่าตัวก้ามกุ้งลุ้นด่างเราจะลุ้นได้ไหมนะครับอันนี้เท่าที่ดูนะฮะห้าสิบต้นก็มีลุ้นได้อยู่ต้นสองต้นนะครับที่ลุ้นสำหรับลุ้นจริงๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่อไปว่า ใบต่อๆมามันจะด่างให้ไหมนะครับผม โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Thai Panmai ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe Channel โกมีเฮนะครับเมื่อกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆนะครับ YouTube จะได้แจ้งเตือนไปถึงมือถือเพื่อนๆเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ